สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องแม่เจ Channel นะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มาแล้วรอบสามแล้วนะคะ ไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหนนะคะ แม่เจก็กลัวเหมือนกันนะคะ วันนี้แม่เจก็มีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายชุดสรุปสามตัวน้องเฟย์นะคะ คนคอหวยหนุ่มขอนแก่นอาจารย์เพชรไพลิน ส.เมืองชัย อาจารย์พีสุมาอี้นะคะ และอีกหลายสำนักนะคะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องแม่เจด้วยนะคะ มาเริ่มที่แนวทางแรกกันเลยนะคะ สูตรหวยลินซังนะคะ โอซาก้านะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ สามตัว แปดสองหนึ่ง และ แปดสองศูนย์ เน้นๆนะคะ แล้วก็ แปดสามหนึ่ง แปดสามศูนย์ สามแปดเก้า เก้าสองแปด สองตัว สองหนึ่ง สองศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ สองแปด และ แปดเก้า เด่นล่าง หกสี่ ขอให้ดวงดีมีเงินทองใช้ทุกๆท่านนะคะ มาตามดูแนวทางบนชุดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ บนชุดเดียว สามตัวบน สี่สามห้า สี่สามเก้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ และ เจ็ดหนึ่งแปด นะคะ มาตามดูแนวทางแอดหลวงพระบางนะคะ เด่นที่สามนะคะ เน้นๆนะคะ สามห้า เก้าห้า สามศูนย์ สามเก้า ห้าหก เก้าหก ห้าสามหก เก้าสามหก และ สามเก้าห้า นะคะ ดอกเดียว สามหก นะคะ เน้นๆ สามห้า นะคะ ตัวรองคือ เก้าหก นะคะ ไปต่อที่อาจารย์พีนะคะ บนนะคะ ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก สี่หก ล่างนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า และ หกเก้า นะคะ มาตามดูแนวทางของใบไม้นะคะ เด่นที่ แปด และ เก้า นะคะ ชุดสองตัว แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สามตัวนะคะ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหก เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าแปด หกเก้าแปด ห้าเก้าแปด วินนะคะ เก้าแปด ห้า หก และ เจ็ด นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มาดูที่ชุดฟันรัฐบาลไทยนะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ชุดเน้นสามตัวบน ห้าศูนย์แปด ห้าหนึ่งแปด ชุดรองสามตัวบน สองศูนย์แปด และ สองหนึ่ หนึ่งแปด ชุดเน้นสองตัวบน ศูนย์แปด หนึ่งแปด ชุดรอง สองแปด ชุดเน้นล่าง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ชุดรอง ห้าสี่ ห้าหก และ ห้าเจ็ด นะคะ ของแอดคนธรรมดานะคะ มาตามดูแนวทางของคนคอหวยนะคะ สามตัว ศูนย์ห้าหก ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์สามหก แปดห้าหก แปดหนึ่งหก แปดสามหก และตัวเน้นนะคะ สามห้าหก นะคะ เอาไปรวยแถมอีกนะคะ ห้าหก ห้าแปด หนึ่งหก และ หนึ่งแปด นะคะ งวดวันที่หนึ่งเขาก็เข้าสามตัวตรงตัวเน้นนะคะ ท่านผู้ชม สองศูนย์เจ็ด ตัวกลับนะคะ แล้วก็ตัวแถมนะคะ ศูนย์เจ็ด นะคะ อย่าลืมเก็บไว้พิจารณากันนะคะ มาตามดูสองตัวของคนคอหวยนะคะ ท้าพิสูจน์ล่างนะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ สามศูนย์ สามห้า สามหนึ่ง หกศูนย์ หกห้า หกหนึ่ง แปดศูนย์ แปดห้า แปดหนึ่ง เจ็ดหก และ สามหก นะคะ ที่วงกลมไว้ให้คือตัวเน้นของเขานะคะ ซื้อสองตัวรัฐบาลเท่านั้นนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอและจดไว้นะคะ เก็บไปพิจารณากันนะคะ มาดูแนวทางของหนุ่มขอนแก่นนะคะ บนเน้นๆนะคะ สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง และ แปดหนึ่ง ตัวการ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ล่างเน้นๆนะคะ ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่หก สี่เก้า กันนะคะ เก้าหก นะคะ มาตามดูแนวทางอีกชุดหนึ่งของหนุ่มขอนแก่นนะคะ สามสูตรชน ชนแต้มหกและเจ็ดบน ห้าหนึ่ง ศูนย์หก หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ระวัง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ กลับมาอีกเด้อแนวทางนะคะ มาตามดูแนวทางของอาจารย์ส.เมืองชัย หลักสิบ ศูนย์ หลักหน่วยหก นะคะ สองตัว ศูนย์หก หกศูนย์ หนึ่งหก และ หกหนึ่ง นะคะ ตัวเน้นก็คงจะเป็น ศูนย์หก นะคะ ท่านผู้ชม มาตามดูแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินนะคะ ฟันที่สองและศูนย์นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สอง สองแปด สองเก้า สองหก และ สองสอง นะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม ศูนย์หก จนของอาจารย์ส.เมืองชัยนะคะ มาตามดูแนวทางของแอดสุมาอี้นะคะ หวยรัฐบาลนะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ นะคะ ล่างวิ่งที่เจ็ดลองห้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม สองห้า สองสี่ และ สองสาม นะคะ มาตามดูชุดสรุปโค้งสุดท้ายของน้องเฟย์นะคะ ห้าหนึ่งหก แปดห้าหนึ่ง สามหนึ่งห้า และห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอไว้ไปตามหาลอตเตอรี่กันนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆรวยๆนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ